บรรยากาศทำบุญใส่บาตรหน้าทางช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ยมันก็ตรงกับวันที่ 14 เดือน 4 เดือนเมษาเนาะ เป็นดี พอดีเป็นมื้อสันยามดีกับเป็นมื้อวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวของพี่น้องชาวพุทธเนาะ เคยทำกันมาตั้งแต่นานๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ครูบาแม่ออกพ่อออกเพิ่นก็มาทำบุญใส่บาตรหน้าทางตามปกติแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อสันมื้อดีแน่พิเศษแน่ มากันหลายหลายหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ย คือเป็นอยู่หมู่บ้านผู้ข้าเองเนาะ คืออยู่ทางบ้านโยง เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสักเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย คือ บรรยากาศกะโดยใจกุศลผลทานนี่เนาะทุกคนเนาะ คนที่ชอบทำบุญก็มาทำกันตามปกติเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็เก็บภาพบรรยากาศรวมๆ เอามาฝากพี่น้องเนาะ มาให้เบิ่งเนาะ อันนี้หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วก็เลยมีโอกาสมาถ่ายวิดีโอฝากพี่ฝากน้องรับชมกันทางช่องทางวิดีโออีกช่องทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ เพิ่นอาจจะใส่ยาวไปด้วยตามทางที่หน้าบ้านไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ช่วงเช้าๆ พี่น้องเอ้ย 6 โมงกว่าๆ เนาะ คือก็บ่ได้ มื้อนี้คือว่าเป็นการทำบุญตักบาตรใหญ่ของหมู่บ้านเนาะ ปกติก็ใส่กันทุกวันอยู่แหละ แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าพิเศษเนาะ เป็นมื้อตักบาตรใหญ่รวมเลยนะ ตามเส้นทาง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มาตอนไหนนี่ ช่วงเช้าๆ เก็บภาพก่อน โอเค ช่วงนี้
ถือว่าใส่บาตรแล้วก็แห่มานำเพิ่น มีหยัง
บุญทานนำกันเด้อ มีเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกคนเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องชาวพุทธเนาะ
มันถึงมื้อนี้ เพิ่นว่ามื้อนี้ม่วนเบิดมื้อ ม่วนเบิดมื้อได้มื้อใดเนาะ หลังจากแล้วผูกคอต่อแขน สู่ขวัญ รดน้ำรด
เอาผลบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือ
เนาะ หลังจาก
เป็นฮีตคองชาวพุทธเนาะพี่น้องเอ้ย
พิธีทางศาสนา มานำกันเด้อ มานำกันเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
ไปใส่บาตรยาว ต้นบาตรสุดหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณอยู่ 1,000 กว่าเมตรพู้นแหละพี่น้องเอ้ย 1,400 1,500 เมตรเนาะ คือเลียบตามหมู่บ้านเนาะ
ค่อยย้ายไปอีกหน่อยหนึ่ง สูง
บันยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย
ค่อยย้ายไป ค่อยย้ายไป
เก็บภาพโดยรวมช่วงเช้าๆ ทำบุญทำทาน พี่น้องก็เอามาฝากตามเคยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงเช้า โอเค ทุกคนเด้อครับ เพิ่นให้ใส่ยาวไปฮอดทางในนะพี่น้อง อันนี้ก็สิบ่ตามไปเนาะ เฮาก็สิเก็บภาพเพียงแต่ช่วงอยู่หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านหน้าเฮือน ตอนนี้ล่ะพี่น้อง อาจจะบ่ได้ตามเข้าไปถึงฮอดเส้นในนำเพิ่นเนาะ
ย้ายไป ย้ายไป
เฮาก็ถือโอกาสนี้ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดติดตามและกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องยูทูบเนาะ ถ่ายไปตามภาสาคนบ้านะ ชื่อช่องบ่ ก็สิประมาณนี้แหละ โอเคทุกคน เฮาก็จะได้จบคลิปตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ